สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูว่า เราซื้อเครื่องคิดเลขรุ่น CASIO FR2650RC นะคะว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นกล่องนะคะ กล่องแล้วก็เป็นตัวเครื่องคิดเลขนะคะ มีกล่องนะคะ แล้วก็มีเครื่องคิดเลขนะคะที่2แล้วก็ตัวที่3ก็คือปลั๊กสำหรับชาร์จเครื่องคิดเลขนะคะ แล้วก็ตัวที่4ก็คือเป็นกระดาษปริ้นนะคะ มาม้วนเล็กๆแค่นี้นะคะ แล้วก็มีใบคู่มือนะคะ คู่มือซึ่งอ่านไม่ออกค่ะ ดูไม่เป็นเลยนะคะ นี่นะคะ มีคู่มือมานะคะ นี่ค่ะ เป็นหลายภาษาแต่ภาษาไทยไม่มีเลยนะคะ มีก็รวมหมดก็มีกล่อง มีเครื่องคิดเลข แล้วก็มีปลั๊กชาร์จ แล้วก็มีกระดาษปริ้น แล้วก็มีใบคู่มือนะคะ ค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ